สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีในวันหยุดนะคะวันนี้ขออนุญาตหยิบยกสูตรคำนวณสองตัวบนสี่ชุดตรงบนมาฝากกับเพื่อนๆที่รักชอบแนวทางในการวิเคราะห์ชนิดปักหลักแบบนี้นะคะ สูตรนี้เป็นแนวทางในการ คำนวณเท่านั้นนะคะดังนั้นมีสติและวิจารณญาณก่อนที่จะรับชม เริ่มการคำนวณตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเส้นด้านบนคือหลักสิบบน เส้นด้านล่างคือหลักหน่วยละหน่วยบน ดังนั้น หลักสิบบนเราใช้หลักหน่วยบน บวกตำแหน่งของหลัก เราใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนะคะ ก็เป็นสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะ เราก็ใส่เจ็ดไปก่อน เจ็ดบวกสองได้เก้าพักไว้ ตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบบนบวกกับหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้ง ดังนั้นเท่ากับเก้า หกครั้ง เก้า หก ห้า สี่ ห้า สี่บวกแปดก็เป็นหกสิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม มาจับคู่ชุดก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เก้าสอง และเก้าสาม ดังต่อไปนี้ ออกสองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง และศูนย์เก้า อันนี้ก็มี มีไหม เจ็ดสอง คู่แรกเลยนะคะ ก็มาในตำแหน่งสิบหน่วยบนของงวดถัดมา ทีนี้เรามาพิจารณากันต่อสำหรับงวดต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ เส้นด้านบนเรามาดูสังเกต หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกห้าบวกสอง สองบวกกับห้าก็ได้เจ็ดใส่เจ็ดไปก่อน เจ็ดบวกสองได้เก้า เราพักไว้ ตำแหน่งหลักหน่วยนะคะ เจ็ดบวกกับ สามเก้ายี่สิบเจ็ดก็เป็น ยี่สิบเจ็ดมาบวกเจ็ดก็เป็นสามสี่ สามสี่บวกแปดเป็นสี่สิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม ดังต่อไปนี้นะอ่ะก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสอง เก้าสาม ดังนี้ค่ะ แปดเจ็ดสองและสามศูนย์ แปดเจ็ดสองและสามศูนย์ค่ะ คู่แรกเจ็ดสองนะคะ เข้ามาตำแหน่งสิบหน่วยบนเพราะว่าออก สิบหน่วยบนออกคล้ายๆกับงวดก่อนนะคะไม่เป็นสองเจ็ดสองก็เป็นแปดเจ็ดสองนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ มาดูรัฐบาลไทยกันต่อ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบเราก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองดังนี้นะ ต่อมาหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างสามครั้ง เพราะฉะนั้นเจ็ดบวกกับสาม สามเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกแปด ได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ค่ะ สี่บวกหนึ่งได้ห้ามา ก็จะเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนาะ สองสี่ สองห้า ดังนี้ ถัดมาออกอะไรคะ ออกหกห้าและหนึ่งหก หกศูนย์ห้าและหนึ่งหก ศูนย์ห้าก็มาสิบหน่วยบนของงวดถัดมา เรามาดูพิจารณากันต่อ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบ ล่างห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามพักไว้ตำแหน่งหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งบวกแปดบวกหนึ่งได้ก็คืออะไรคะหนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกกับสามหก สามหกสิบแปดนะ สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์อ่ะมาจัดคู่ชุดค่ะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สามเก้าและสามศูนย์นะ โดยรัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาออกห้าสามศูนย์และหกสอง ห้าสามศูนย์และหกสอง อันนี้ก็คือสองศูนย์มาสองศูนย์ พิจารณากันต่อไป ไม่อาจทราบว่า กรรมการจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดนะบางคนก็ออกได้เป็นบนล่างบางคนทั้งไปทั้งกลับไปแล้วแต่ความชำนาญแต่ตามสูตรคำนวณและทดสอบวิถีแห่งการทดสอบสูตรที่ผ่านมาก็คือเขาจะมาคู่สิบหน่วยบนตรงค่ะนะ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามพักไว้ตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบบนบวกกับสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งดังนั้นบางคนจะไม่แบ่งนะคะ สามหกสิบแปดบวกกับสองสอง สองสองหกนะ สิบแปดบวกกับ หกนะคะก็ได้ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่กลับมาบวกกับสามนะคะก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกมาก็คือหนึ่ง สามบวกกับสิบแปดเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกกับสองสองหก ยี่สิบเอ็ดบวกหกก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามห้า ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็ สามห้าและสามหก อันนี้ก็คือผลลัพธ์ตามสูตรคำนวณนะสิบหน่วยบนสี่คู่ชุดตรงไม่อาจทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด แนวทางเป็นเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องเท่านั้น ดังนั้นมีวิจารณญาณและสติในการรับชมที่ดี ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้และวันนี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ